เล่าต่อเรื่องเมื่อวานที่ติดไว้ใช่ไหมเรื่องที่ ป่านเจอผีที่โรงพยาบาล คือตอนปีที่แล้วเนี่ยช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยแหละป่านอะขาหักป่านอะลื่นล้มแล้วข้อเท้าป่านก็หักแล้วป่านก็เข้าโรงพยาบาลใช่ไหมแล้ววันที่ป่านผ่าตัดอะ ออกมาจากห้องผ่าตัดอะ เขาว่ายาสลบอะ แล้วก็ผ่าตัดป่านเนี่ยเราก็ฟื้นจากยาสลบแล้ว ก็มานอนพักฟื้นที่เตียงคนไข้เว้ย แล้วตอนคือมันปวดแผลมากป่านก็แบบนอนไม่หลับอ่ะ ก็เหมือนหลับตาแต่ว่าไม่ได้หลับใช่ไหมแล้วป่านก็ลืมตาขึ้นมา เห็นคนอ่ะยืนอยู่ปลายเตียงตอนนั้นเป็นตอนแบบดึกแล้วล่ะ ยืนอยู่ข้างเตียง เป็นผู้ชายใส่กางเกงสี ครีมครีมแล้วก็ใส่เสื้อเป็นเสื้อโปโลสีเทา คือมองไล่จากตรงช่วงขาเขาอะขึ้นมาที่ช่วงไหล่อะ แล้วเขาก็คือแบบ ไม่มีหัว คือเห็นแค่ช่วงไหล่ไม่เห็นหัว ป่านก็คิดว่าเอ้ยหรือว่าป่านแบบป่านฝันหรือเปล่า ป่านตาฝาดหรือเปล่าป่านก็เลยหลับตา แล้วก็ ลืมตาอีกรอบนึงลืมตาอีกรอบนึงว่าแบบยังอยู่ไหมอะไรเงี้ยพอลืมตาอีกรอบนึงอะก็คือเขายังอยู่นะเขายังยืนอยู่อะไรเงี้ย คือความรู้สึกตอนนั้นอะตอนที่เจออะถามว่ากลัวไหมมัน เป็นความรู้สึกแบบงงๆมากกว่าเว้ยเราอะเพิ่งเข้าใจว่าคนเจอผีอะ มันไม่ใช่ความกลัวแบบที่เราเห็นผีแล้วเราก็จะกรีดร้องอะไรขึ้นมานะ มันเป็นความรู้สึกที่เราไม่คิดว่าเราจะเจออะ แล้วพอเราเจออะ เราก็รู้สึกงงๆว่าเอ้ยมันใช่เหรอที่เราเห็นเนี่ยมันคือมันใช่ผีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยหลับตาอีกรอบนึงแล้วก็ลองลืมตามาแล้วก็เขาก็ไม่อยู่แล้ว แล้วป้าน่ะก็กลับมาพักฟื้นที่บ้าน กลับมาพักฟื้นที่บ้านใช่ปะ จนเดือนกว่า2 เดือนมั้งมันก็เหมือนจะหายแล้วอะมันขาหักเนาะมันก็เดินไม่ได้แล้วก็อยู่แต่ในห้องเนาะ แล้วมันก็มีช่วงวันหนึ่งอะ คืนหนึ่งเป็นช่วงใกล้ใกล้จะสว่างอะ ป่านอะนอนอยู่แล้วป่านก็รู้สึกว่า เหมือนมีคนอะอยู่ข้างเตียงเรานอนอยู่ใช่ไหมนอนอยู่แบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนอะอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ย พอเรารู้สึกตัวพอป่านรู้สึกตัวป่านก็แบบฮะอย่างเงี้ยแล้วคนที่อยู่ตรงเนี้ยข้างๆป่านอะกระโจนไปอยู่ที่ปลายเตียงแล้วก็ทำท่าแบบเนี้ยเห็นเป็นเงาเงาดำๆอะป่านก็เลยตะโกนเรียกแม่อย่างเงี้ย เรียกแม่เสียงดังๆขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเขาอะ หายไปเว้ย ป่านก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าพี่แบบ วิญญาณคนนั้นอะเขามาตามป่านหรือเปล่า อาจจะตามป่านมาจากที่โรงพยาบาล เพราะว่าตอนที่ป่านไปผ่าตัดอ่ะเขาเข็นป่านออกจากห้องพักฟื้นอ่ะไปที่ห้องผ่าตัดอ่ะมันอาจจะมี วิญญาณอยู่ระหว่างทางแล้วเป็นช่วงที่ป่านจิตตกเขาก็เลยตามมาอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้เข้าใจเองนะทีนี้พอป่านหายขาหักอ่ะป่านก็ไปอยู่ที่เชียงดาวใช่ไหม คือตอนที่ป่านไปอยู่เชียงดาวอ่ะมันก็มีเรื่องแปลกๆตรงที่ว่า ป่านจะเข้าอุทยานอ่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่อุทยานอ่ะคิดตังป่านเป็นสองคนอ่ะป่านไปคนเดียวนะ ป่านก็ งงว่าเออทำไมเขาคิดเราแพงจังวะ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรจนมาแบบไปกับเพื่อนอีกรอบนึงอ่ะแล้วก็คิดว่าอ้าวทำไมมันถูกกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็คือ สรุปว่าเหมือนเขาคิดสองคนอ่ะ มันก็เป็นเรื่องแปลกๆมาอย่างเงี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะที่รู้สึกว่าเหมือนมีคนอยู่ด้วยอ่ะแต่ว่า ช่วงเนี้ยไม่ค่อยรู้สึกแล้ว เวลาปั่นไปทำบุญอ่ะปั่นก็จะแบบพยายามทำบุญให้เขาอ่ะปั่นไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือเปล่าแต่ความรู้สึก เรื่องผีอ่ะตอนเนี้ยกลายเป็นว่าแบบ เป็นไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อ่ะเพราะรู้แล้วว่าเวลาคนที่จะเจอผี ผีจะมาตอนที่เราไม่ได้คิดอะไรอ่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราไม่ได้กลัวไม่ได้หวาดหวั่นหรือไม่ได้ระแวงอะไรเป็นช่วงเวลาที่เราจิตเราว่างๆอ่ะแล้วอยู่ๆผีก็มาอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่น่ากลัวหรอก <laughs> ประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของวิญญาณที่เจอที่โรงพยาบาล น่ากลัวไหม ไปแล้วบ๊ายบาย